เมื่อเจอกันกล่าวทักกันสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษที
ขอโทษค่ะ
เมื่อจากไปยกมือไหว้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เมื่อใครมีจิตไมตรีขอขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูกุ๋ยอีกแล้ว เด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างลูก อยู่บ้านเหงาใช่ไหม ถามทุกคาบเลยครูกุ๋ยเนี่ยถามทุกคลิปเลยว่าเหงาใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณครูน่ะเหงา <laughs> นะคะ คิดถึงเด็กๆ คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงโรงเรียน ครูกุ๋ยก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะลูก ครูกุ๋ยก็อยู่ที่บ้านนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงคะ โควิดระบาดหนักเลย เด็กๆต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะลูก ที่สำคัญนะคะ ต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะลูก ไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านไปไหนโดยเด็ดขาดนะคะ ถึงจะอยู่ในบ้านก็เถอะ ถ้ามีคนอื่นหรือญาติพี่น้องมา เด็กๆต้องสวมแมสนะลูก แล้วก็ล้างมือบ่อยๆเป็นประจำนะคะ เอาละค่ะ เพื่อให้หายคิดถึง เดี๋ยววันนี้ครูกุ๋ยมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกแล้ว ทายซิว่าวันนี้ครูกุ๋ยมีกิจกรรมอะไร ทายไม่ถูกหรอกเพราะครูกุ๋ยยังไม่ได้บอก เดี๋ยวเราไปร้องเพลงกันดีกว่า เพลงนี้แหละจะทำให้เด็กๆทายถูกว่าครูกุ๋ยจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปร้องเพลงด้วยกันเลยค่ะ ดาวน้อยบนฟากฟ้าส่องแสงมาละยิบละยับ เด็กน้อยเอื้อมมือไปจับ เด็กน้อยเอื้อมมือไปจับ มาช่วยกันนับกันหน่อยสิจ๊ะ อ้าว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆคะ ร้องกันทันหรือเปล่า นับนิ้วทันครูปุ๋ยหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ทัน เดี๋ยวเราไปร้องกันอีกรอบเลยค่ะ ดาวน้อยบนฟากฟ้าส่องแสงมาละยิบละยับ เด็กน้อยเอื้อมมือไปจับ เด็กน้อยเอื้อมมือไปจับ มาช่วยกันนับกันหน่อยสิจ๊ะ อ้าว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆคะเดี๋ยววันนี้นะคะครูกุ๋ยจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้กิจกรรมคณิตศาสตร์กันนะลูกนะเหมือนเมื่อสักครู่นี้เด็กๆนับตามครูกุ๋ยแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยววันนี้นะคะครูกุ๋ยจะให้เด็กๆมาเรียนรู้การนับเพิ่มทีละ2เด็กๆเรียนรู้การนับเพิ่มทีละ1จากคุณครูยุ้ยไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูกุ๋ยจะมาสอนนับเพิ่มทีละ2เด็กๆอยากรู้ไหมว่าการนับเพิ่มทีละ2นั้น เขานับกันอย่างไร ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมของครูปุ๋ยเลยค่ะ
การนับเพิ่มทีละ2เป็นการนำจำนวน2รวมกับจำนวนเริ่มต้น แล้วรวมด้วยจำนวนเดิมต่อไปตามลำดับเช่น ครูกุ๋ยมีส้ม2ผล น้องน้ำใสให้มาอีก2ผล เด็กๆดูสิคะครูกุ๋ยมีส้มกี่ผลแล้วนะ ใช่แล้วค่ะ4ผลนั่นเอง น้องนาวินให้ฝรั่งครูกุ๋ย2ผล เด็กๆดูสิลูกครูกุ๋ยมีผลไม้กี่ผลแล้วคะ เก่งมากค่ะ6ผลนั่นเอง น้องแปมปัสให้มะม่วงครูกุ๋ย2ผล เด็กๆลองดูสิลูกครูกุ๋ยมีผลไม้กี่ผลแล้วนะ สุดยอดไปเลยค่ะ8ผลนั่นเอง น้องคอปเตอร์ให้แอปเปิลครูกุ๋ยอีก2ผล เด็กๆช่วยกันดูสิคะ ครูกุ๋ยมีผลไม้กี่ผลแล้วลูก ถูกต้องค่ะ10ผลแล้วค่ะ เด็กๆเข้าใจกันไหมลูก ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวอย่างและนับไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่ง การนับเพิ่มทีละ2จะทำให้วิธีนี้ทำให้การนับของเรานั้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆคะ เรามาดูไอศกรีมกันดีกว่า ว่าวันนี้จะมีใครใจดีให้ไอศกรีมครูกุ๋ยบ้าง ครูกุ๋ยมีไอศกรีม1แท่ง น้องอันดาให้เพิ่มมาอีก2แท่ง ลองนับดูสิคะครูกุ๋ยมีไอศกรีมกี่แท่งแล้วนะ3แท่ง เก่งมากค่ะ น้องโปรดใจดี ให้เพิ่มมาอีก2แท่ง เป็นกี่แท่งแล้วคะลูก 5แท่ง น้องอาลีให้เพิ่มมาอีก2แท่งค่ะ เป็นกี่แท่งแล้วนะ7แท่งแล้วค่ะลูก น้องจูเนียร์ให้เพิ่มมาอีก2แท่ง ใจดีจริงๆเลย เด็กๆช่วยครูกุ๋ยนับสิคะ มีไอศกรีมเพิ่มมาเป็นกี่แท่งแล้วลูก 9แท่ง เก่งที่สุดเลยค่ะ เด็กๆคะครูกุ๋ยมีเกมสนุกๆจะมาชวนเด็กๆเล่นไปกับคุณครูกุ๋ยด้วยนะคะ เกมของครูกุ๋ยมีชื่อด้วยนะ เกมของครูกุ๋ยมีชื่อว่า ชวนหนูน้อยคิดเลข เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูสิคะว่าเกมของครูกุ๋ยนั้นเล่นอย่างไร ข้อที่1นะคะ มีไม้บรรทัด2อัน น้องสิงโตให้มาอีก2อัน เด็กๆลองดูสิคะ ว่าเราจะมีไม้บรรทัดกี่อันนะ4อัน ถูกต้องค่ะ ข้อที่2นะคะลูก มียางลบ4ก้อน น้องสกายให้มาอีก2ก้อน เด็กๆลองหาคำตอบสิคะ ว่าเราจะมียางลบกี่ก้อนคะ6ก้อน ถูกต้องค่ะ ข้อที่3นะคะ มีดินสอ6แท่ง น้องปอจูให้มาอีก2แท่ง ลองหาคำตอบดูสิคะลูก ว่าคำตอบที่ถูกต้องนั้น จะเป็นเลขอะไร 8 ถูกต้องค่ะ เก่งที่สุดเลย ข้อที่4นะคะลูก มีสมุด8เล่ม น้องลิลาให้มาอีก2เล่ม เด็กๆลองหาคำตอบในข้อนี้ดูสิคะ ว่าคำตอบจะเป็นเลขอะไร เลข10 เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมคะลูก ว่าการนับเพิ่มทีละ2นั้น ไม่ยากเลยนะคะลูก
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นับเพิ่มทีละ2สนุกไหมลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยลูก เด็กๆต้องฝึกบ่อยๆนะคะ การนับเพิ่มทีละ2นั้นไม่ยากนะลูกนะ อย่างกิจกรรมที่ครูปุ๋ยให้ทบทวนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆฝึกบ่อยๆเลย และเด็กๆก็จะเข้าใจนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะลูกในวันนี้นะคะครูปุ๋ยจะฝากกิจกรรมสนุกๆไว้กับนักเรียนอีกหนึ่งอย่างนะคะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยด้วยนะคะ เด็กๆเห็นสีไหมลูก สีที่อยู่ในกล่องที่ครูปุ๋ยให้ไปตอนที่คุณพ่อคุณแม่มารับหนังสือนะคะ นั่นแหละ คืออุปกรณ์ชั้นดีในการนับเลขของเราในวันนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆนับเลขเพิ่มทีละ2จากสีเทียนที่ครูปุ๋ยให้ไป และให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปนะลูกในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมส่งมาให้ครูปุ๋ยดูด้วย โอเคไหมคะ ก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะลูกครูปุ๋ยขอฝากให้เด็กๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพและ อยู่บ้านนะลูกนะหยิบชุดนอนออกมาเลยค่ะลูกชุดนอนของเรานี่แหละถึงเราจะไม่ได้ใส่นะลูกนะแต่เราสามารถเอามาฝึกพับได้นะลูกนะฝึกการพับเสื้อผ้านะคะพับชุดนอนฝึกติดกระดุมนะลูกนะฝึกช่วยเหลือตนเองถึงเราจะไม่ได้มาโรงเรียนนะลูกนะแต่เราก็ต้องช่วยเหลือตนเองให้ได้นะลูกนะ วันนี้ครูปุ๋ยขอฝากไว้แค่นี้นะลูกพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคิดถึงกันก็ต้องตั้งใจเรียนนะลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะ